ไป
Sonce.
เนี่ยเนี่ย สิพาไปเบิ่งไก่เด้อแม่ย่าข้อย ไปค่ะ เบิ่งไก่โซไก่ เนี่ย อ่าเฮ้ย yeah yeah โอ้ super
Uc.
อืม
Od zunaj strani.
อ่าฮะ บ่ บ่ขี้วัว ไปต่อ กินสุดยอด
Več propisa, opisa.
พอเบิ่งไก่หน่อยทุกคน เอ๊ะ เพิ่นอยากโซ่เพิ่นอยากโซ่
Naprej.
นางอยากโซ่ อื้อหือ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก จิ๊บจิ๊บจิ๊บ โซ่ไก่หน่อยโซ่ไก่หน่อย Four day four day
Trideset.
three days อ่าฮะ
Aha. Hm? Čip, čip, čip.
จิ๊บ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 ไก่หน่อยเพิ่น อยากโซ่ลูกไผ่ นี่ก็แม่เพิ่น
Obup.
อือหือ เราก็บ่ค่อยสำบาย อากาศมันเปลี่ยนค่ะ ช่วงนี้แดดเนาะค่ะเนาะ อยู่ประเทศสโลวีเนียเด้อค่ะเด้อ สิพาไปเบิ่งดอกไม้ค่ะ ดอกทิวลิปค่ะ เดี๋ยวดอกใหญ่แฮงทุกคน ส่ำมือเฮานี่
Ja, sonce.
Yes ใหญ่ มีสามดอกอยู่หม้องนี้ค่ะ <laughs> ไปค่ะ ก็รอบๆบ้านค่ะ นี่ก็แม่นของเพิ่นเบิดนั่นล่ะค่ะ ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะบ่แม่นของเรา ค่ะ เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งเอ่อดอกบักแอปเปิลค่ะ แล้วก็ดอกเชอรี่เนาะค่ะเนาะ อยู่น่ะต้นอยู่พู้นน่ะค่ะ ไปค่ะ ค่ะต้นก็อยู่ข้างบ้านนี่แหละค่ะ <laughs> นี่ข้างบ้าน ข้างบ้านเด้อค่ะเด้อ นั่นก็ ทิวลิปนะคะทิวลิปเนาะค่ะ กับตุ๊กแก เด็ก เนาะ อันนี้ก็ต้นบักแอปเปิลอยู่ข้างบ้านนี่แหละค่ะ อืดไปเบิ่งดอกมันค่ะ ไปไป นี่ค่ะดอกแอปเปิลนะคะ ข่อยก็เข้าใจผิดข่อยก็เข้าใจว่าเป็นดอกซากุระ <laughs> ดอกแอปเปิลค่ะ ทุกคน อันนี้ก็ต้นมันเนาะค่ะเนาะดกดกดกปีนี้ดกค่ะดก แล้วเฮาก็มาเบิ่งดอกเชอรี่ค่ะ อ่าเชอรี่ก็สิดอกน้อยแน่นะคะเนาะ นี่ค่ะ เชอรี่นะคะ ดอกก็สิประมาณนี้นะคะ อันลูกแดงๆอะนะที่เฮาใส่ไอตอกไอติมกันนะคะนี่ค่ะเชอรี่เนาะค่ะเนาะ ก็ต้นสีดอกมันก็สิประมาณนี้ เห็นชัดบ่ค่ะ นะคะ ดกค่ะถือว่าดกอยู่ปีนี้ก็ได้นะคะมีอยู่สองต้นของอีแม่มีสองต้น อยู่เฮือนนี่เนาะมีต้นนี้กับต้นนั้นค่ะ มีสองต้นบักแอปเปิลต้นใหญ่ก็สิมีอยู่แก่เฮือนนะคะ แก่เฮือนเนาะ <laughs> ข้างเฮือนนะคะอันนี้ก็แอปเปิลค่ะ นี่ก็แอปเปิลนะคะนี่พันธุ์สีเขียวๆดอกเพิ่นจอก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวมันก็สิบานแบบนั้นนะคะต้นแอปเปิลแอปเปิลที่ขาวๆนะคะอยู่ข้างข้างนอกนะคะเห็นไหมคะ แม่นแอปเปิลเบิดนะคะแอปเปิลเบิดเลยนะคะน่ะ แอปเปิลค่ะ เนาะ ไปค่ะไปเบิ่ง ค่ะนี่อยู่หลังบ้านนี่อยู่หลังบ้านค่ะ เนาะอ๋อหลังบ้าน ดอกแอปเปิลเต็มต้นอยู่พุ่นน่ะทุกคนดอกแอปเปิลนี่นะคะ อันนี้แอปเปิลแอปเปิลทั้งนั้นเลยขาวๆเนี่ยดอกต้นเขียวๆสักหลักแรกๆดูเลย แอปเปิลค่ะ <laughs> แอปเปิลเนาะเป็นแอปเปิล งามบ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะดอกเหลืองๆเนาะคือดอกไม้บ่ค่ะ กินได้นะคะต้นนี้เนาะเพิ่นเอิ้นต้นหยังเนาะบ่ฮู้จักผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อค่ะเด้อนี่ ต้นมันคันน้อยๆนี่เพิ่นก็สิไปเฮ็ดสลัดแหน่ แต่บ้านเฮามาอยู่เนาะ คนต่างอ่า จั่งบ้านเฮามาอยู่เขาก็สิเอิ้นว่าผักขี้เหล็กฝรั่งนะคะ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้นะคะอืมดอกมันก็สิงามทั่วประเทศเลยค่ะสีเหลืองเห็นบ่ ข้างบ้านข้างเรือนนี่นี่ ค่ะ ก็สิอันนี้ก็สิแม่นบักดอกบักแอปเปิลค่ะ เห็นบ่ค่ะกำลังสิจ่อดอก จ่อดอกแล้ว อันนี้ค่ะสวนครัวอีแม่เพิ่นอันต้นอันนี้มีทั่วไปค่ะ เนาะ คนไทยเฮาก็สิมาต้มคือมันก็สิออกขมๆคือผักขี้เหล็กนั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นสวนครัวอีแม่ เดี๋ยวสิเอาบักพริกมาปลูกค่ะ เอาพริกมาปลูกเนาะค่ะเนาะ สั่นบ่กล้อง เพิ่นก็ปลูกไว้แล้ว ก็ดอกไม้เพิ่นนั่นล่ะดอกหยังบุ บ่ใครรู้ก็สิมีสตรอเบอรี่นะคะมีสตรอเบอรี่มี ราสเบอร์รี่อิหยังของเพิ่นนั่นน่ะ ราสเบอร์รี่บ่เออ อันนี้ของเอื้อย ของเอื้อยไผ่นะคะเพิ่นก็สิปลูกนี่อันนี้ของเอื้อยไผ่ ก็สิปลูกผักอะนะ ค่ะ ปลูกสวนครัวของครอบครัวนะคะเนาะคันแม่นข้างบนคันแม่นข้างบนน่ะก็คือสิแม่นอ้าอ้ายอ้ายพี่ชายแล้วก็เอื้อยไผ่อยู่อะค่ะข้างบน นะคะ ไปค่ะ เนี่ยค่ะดอกเหลืองๆน่ะต้นมันเพิ่นก็สิส่ำนี้เพิ่นก็สิไปเฮ็ด สลัดคันแม่นบ้านเราก็สิเอาต้นใบอ่อนๆมันแหน่ก็ไปเฮ็ดขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะ รสชาติมันจะออกขมๆคือขี้เหล็กนี่ล่ะค่ะนี่ อ่ะ <coughs> มาย่างมาเบิ่งใกล้ๆดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องของป้องปายทิวลิปบ้านเพิ่น แล้วเบิ่ง ดอกใหญ่อีหลี แม่เพิ่นก็หัวขวนเนาะถ่ายรูปเอามันใหญ่มันงามเนาะ นี่ค่ะ ดอกกุหลาบก็กำลังทอดดอกเนาะบ่ตายเดะค่ะกุหลาบหิมะมาขาวเต็ม มันก็เกิดขึ้นคือเก่าคือทิวลิปนี่คือกันค่ะ บ่ตายเนาะ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ลุงโทมัสกับป้าเอณชากะ ขอฝากคลิปนะคะคลิปมาเยี่ยมมาเยือน มื้อนี้มื้อวันหยุดของประเทศสโลวีเนียเนาะ ก็เลยมา กินข้าวนำเพิ่นกับพ่อกับแม่ ของแฟนเนาะ มากินข้าวนำเพิ่นแล้วก็ มาเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปนี่ล่ะค่ะให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะค่ะค่ะจั่งใดถ้าถูกใจก็กดฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเอณชานะคะเฮ็ดคลิปต่อไป หาคลิปดีๆมาให้เบิ่งต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ